แตนแตนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะวันนี้เราก็จะมา React ต่อนะคะจากวง Golden Child อ่า Golden Child ซึ่ง ไม่เคยดู แต่เคยเห็น เพื่อนที่แบบเพื่อนที่แบบไม่ค่อยได้สนิทกันเพราะว่าอยู่คนละโรงเรียนถ้าจะรู้จักผ่านเพื่อนเพื่อนผ่านเพื่อนอีกทีนึงแล้วคือนางก็ cover วง Golden Child คือแบบว่าหล่อมาก <laughs> น้อง cover ได้แบบโอ้ my god แล้วก็พี่แล้วก็พี่พี่ของฉันซึ่งเป็นแบบพี่ในเอ่อศิลป์ศิลป์ภาษาอังกฤษคืออยู่วงเดียวกันก็คือแบบ หล่อนคือแบบ cover ดีมาก ชื่อวงว่าอะไรนะ <laughs> ฉันจำไม่ได้แล้วอะ เดี๋ยวถ้าเจอจะแปะไว้นะคะสำหรับวงวง cover ที่แบบ ที่ฉันรู้จักนั่นแหละก็คือวงนี้เลยแบบ cover ดีนะนาง cover Golden Child ปะวะ <laughs> แป๊บนึงนะ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวขอดูนะคะว่าอยู่ค่ายอะไรอ่า WOOLLIM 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 เดี๋ยวนะ WOOLLIM บอก เฮ้ยได้ยินได้ยินจากโปรดิวทุกซีซั่นเลยปะวะ เรามาดูสมาชิกกันนะคะ ควอนอึนบี อ๋อ อึนบี อึนบีไอจูวอนนั่นเองโอเค อึนบีไอจูวอนมีใครเรารู้จัก คิมแชวอนแชวอนอ๋อแชวอนแชวอนจ้า สมาชิกไอจูนะคะอีกคนนึง ใครอีกอะ ชาชุนโฮ เฮ้ยชาชุนโฮ น่ารักมาก ตอนนี้เหมือนชาชุนโฮกำลังจะ กำลังจะเดบิวต์ใหม่คือจะ หลังจากที่เป็นอดีตสมาชิกวง เอ็กซ์ วัน เพราะว่า เอ็กซ์ วัน ยุบก็กลับมาค่ายนะคะซึ่ง อีกไม่นานนี้ก็ จะ ได้เดบิวต์แล้วเออน่าจะใช่แหละ เท่าที่รู้ๆมาก็อีกไม่นานก็น่าจะได้เดบิวต์นะคะสำหรับ ชาจุนโฮเนาะ นี่นะ โอเค ถ้างั้นเราไปดูเพลง Burn Burn It จาก Golden Child กันได้เลย Let's go อ่า WOOLLIM Entertainment เฮ้ยผมทองนี่ใครอ่ะ
안아줄게 안아줄게
ลดเสียงหน่อย มันดัง โอ้ยหล่อกันทุกคนเลยวะ อย่างที่เรารู้ๆกันมาว่า performance ของ Golden Child นี่จะเป็น performance ที่พร้อมกัน พอๆกับ Seventeen แล้วก็วงอะไรนะเออวงอื่นๆอ่ะเออ Golden Child เต้นพร้อมนะ เอาดีเอาดีจริงๆหลังจากที่ดูแบบเขาวิเคราะห์เนาะวิเคราะห์ว่า วิเคราะห์แบบวงเต้น งานตามงาน cover dance อ่ะเออ เขาบอกมาอย่างนี้เขาแบบเออฉันก็ว่า performance นาง มีความพร้อมๆกันแล้วมีความพลิ้วไหว ซอมบี้ หนังซอมบี้หรอ ซอมบี้ <laughs> ตอนนี้กำลังอึ้งอยู่ว่าแบบอยู่ดีๆก็มีซอมบี้ เนี่ย เนี่ย หล่อมากเลยอะเอาดีๆ อืมอืม เฮ้ยเหมือนพี่จินว่ะผมคนผมขาวอ่ะ มีแวบมีแวบหนึ่งอ่ะแวบเมื่อกี้คล้ายมาก โดนกัด อ๋อผู้หญิงโดนกัดแล้วแต่แบบปกปิด โอ้คนนี้อร่อยแต่ฉันชอบผม กูเรียกคนผมขาวเขาผมทองอะเป็นบอลทอง น่ากลัวมากน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก น่ากลัวมากอ่ะ ฉันไม่ชอบอะไรที่มันเป็นซอมบี้เลยนะ มันเป็นภาพติดตาเขาจะว่าเคยดูหนังเรื่อง เป็นของเกาหลีนี่แหละที่เป็นซอมบี้ที่พ่อเป็นซอมบี้แล้วก็แบบ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นลูกอ่ะที่ให้ลูกอยู่กับพี่สาวหรืออะไรเนี่ยคือมันเป็นหนังที่นานมากแล้วนะ จำไม่ได้อ่ะที่พ่อพ่อแบบพ่อพ่อโดนซอมบี้กัดอยู่บนรถไฟนะแล้วก็แบบ ลงไปเลย แบบทิ้งตัวลงไป ฉันเคยดูหนังเรื่องแบบประมาณซอมบี้ประมาณนั้นนะติดตาฉันเลยไม่ชอบเลย เฮ้ยแต่คนนี้หล่อ คนผมเนี้ยว้า โอ้ย เออผมแดงก็หล่อนะ โอ้ยแบบแบบโดนซอมบี้กัดแล้วแบบเออฆ่าฆ่าเถอะ เพราะเดี๋ยวมันจะแบบไปติดเชื้อคนต่อไป อืม
มันมียาพาราไหมนะ
ไม่มี เออ เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ลงมานะ เราก็แบบไม่อยากละสายตาจาก Golden Child สักเท่าไหร่ อืมคือตอนนี้ก็ผู้หญิงก็เป็น ซอมบี้ไปแล้ว โอ้ย จะร้องไห้แทนนะ ความแบบเป็นคนรักแล้วก็แบบ ไม่อยากให้แบบอีกคนโดนอ่ะ อืม คือไงอ่ะ อันนี้คือออมม่าเหรอแม่เหรอ เดี๋ยวมี มีผู้หญิงกี่คนอะสองคนป้าที่ มีทั้งแม่ทั้ง เฮ้ยเนี่ยเชื่อซอมบี้ อยากเข้ามาเออด้วยความหวังดีแหละ กลายเป็นซอมบี้แล้ว กลายเป็นซอมบี้แล้ว เดี๋ยวหายจากการเป็นซอมบี้เหรอ หรือว่าไง หายเหรอหรือไงอ่ะ เพราะเมื่อกี้จากตาขาวๆกลายเป็นแบบ ไอ้นี่แล้ว ไงอ่ะ Burn It อ๋อ เป็น เอ็ม วี ยาวมากเลยนะ หกนาที หกนาทีสี่สิบห้าวิ
A few moments later.
หล่อนคือเป็น เอ็ม วี ที่แบบ ยาวมากอะ เอาดีๆ เอ็ม วี หกนาที อุ้ยยังไม่ยาวมากยังไม่ยาวมากเท่าแบบ เท่า Tomorrow by Together อันนั้นคือแบบเป็นมหากาพย์คือแบบยาวมากของ Tomorrow by แบบ Together ตอนนั้นนะคือยาวมากเอาดีคือยาวอะไรขนาดนั้น แต่ฉันก็ดูนะแต่ฉันไม่ได้ react เพราะแบบเออมันยาวเกินอ่ะ คือการที่มานั่งดูแบบ เราจะนั่งดูแบบ <laughs> อันนั้นคือยาวจริงอะเรามากลับมาที่ Golden Child กันต่อนะคะ แบบว่าเป็นแบบ ยังไงอ่ะเฮ้ยแต่ฉันจะร้องตามนะด้วยความแบบ เหมือนแบบเป็น คนรักเป็นซอมโดนซอมบี้กัดแล้วเป็นซอมบี้แล้วแบบ คนที่เป็นแบบฝั่งแบบผู้ชายก็แบบ เข้าใจปะอยากยังอยากปกป้องเขาอยู่อ่ะคือแบบเหมือนจะเป็นยังไงก็รักอ่ะเออคือแบบ แต่ฉันจะร้องตามอ่ะแต่อันแต่มีอีกอันนึงอีกคนนึงที่เป็น ผู้หญิงคนนั้นน่าจะเป็นออมม่าเพราะอันจะอ่านปากน่าจะใช่มั้งไม่แน่ใจเนาะคือแบบว่า หล่อนฉันจะร้องตามอ่ะ แต่ภาพซอมบี้ที่แบบหล่อนคือฉันเป็นคนที่ไม่ชอบแบบ ซอมบี้อ่ะฉันเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่แล้วเพราะว่าแบบ ง่วงเยอะ เพราะแบบ มึงกูกลัว เข้าใจปะกูกลัวซอมบี้เออนั่นแหละกูเลยไม่ค่อยชอบเออ สำหรับ Golden Child ฉันให้ฉันชอบ ไม่รู้จะชอบคนไหนกูคือแบบเพ่งเพ่งเล็งแต่ซอมบี้คือแบบเออก็จะคนความกลัวซอมบี้คือมันไม่น่าจะมีจริงหรอกแต่ว่าเออเข้าใจปะก็แบบ คนกลัวเนาะคือแต่คือฉันชอบคน ถ้าฉันบอกฉันชอบผมผมผมดำคือผมดำกันเยอะทั้งหมดเลยนะ <laughs> เยอะมากเลยนะเนี่ยแต่ฉันชอบคนผม ผมสีออกบลอนบลอนทองทองที่เป็นปกปกคลิปมากกว่าปกคลิปของของไอ้นั่นเนี่ย ของ เอ็ม วี เออแล้วฉันชอบมากแล้วก็คนผมแดงมั้ง คนผมแดง คนผมแดงนะ คนผมแดง นั่นแหละคือฉันชอบนะ คือคือการคือสื่ออารมณ์ได้แบบ นั่นคือมันดีมากเลยการสื่ออารมณ์ของทุกคนอะ คือแบบ Golden Child เป็นวงที่แบบ ควร mass นะ สำหรับ คนมันควร mass กว่านี้ คือเพลงก็ดีนะเพลงก็ดีไม่ใช่ว่าเพลง ไอ้นั่นนะคือเพลงมันดีมาก มีเพลงเพลงเก่าๆที่เคยฟังแต่ไม่เคยดู เอ็ม วี ฟังจาก คนที่ไปเต้น cover ดีนะฉันชอบอ่ะ หล่อนคือดีมาก นะ คน mass นะคะสำหรับวงนี้เลยนะ Golden Child นะฮะ สำหรับช่องทางการติดตามของ Golden Child นะคะเราก็จะใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง PEACHWINK ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ React หน้าค่ะบ๊ายบาย